ต่อจากพี่นี้จะเป็นอาจารย์วิไลวันนะคะ แล้วก็อาเพ็ญศรีนะคะ ถึงจะถึงพี่หุยนะคะ อ่าพี่นี้พี่นี้ลองทำกล้องเป็นตะแคงดูนะคะ ภาพจะกว้างขึ้นค่ะ อ่าโอเคค่ะ แบบนี้โอเคเลยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจน และครูทุกท่านนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องหมู่กลุ่มทุกท่านค่ะ ดิฉันปภาพิศา มงคลธนาวุฒิ เป็นนักเรียนวิชชาราม อริยปัญญาตรีชั้นปีที่หนึ่ง หลักสูตรเจ็ดปี และแพทย์แผนไทยหลักสูตรหกเดือนค่ะ ที่จะมาส่งการบ้านในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น ส่งหัวข้อทุกข์หายฉับพลันค่ะ หัวข้อทุกข์หายฉับพลันก็จะใช้ บททบทวนธรรมนะคะ ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ก็คือมาเป็นหมอดูแลตัวเองกันเถอะ หมอที่ดีที่สุดในโลกก็คือตัวเราเอง ซึ่งตัวเองอะค่ะ ใช้ยาเม็ดที่สองอะค่ะ ก็คือการขูดพิษ การทำกัวซานะคะ เพราะว่า คือร่างกายของตัวเองอะค่ะ จะมีปัญหาเรื่อง ถ้าเรามีภาวะความเครียด หรือไม่ก็ ทำงานในลักษณะที่ต้องไปยกของ อาการบ่าคอจะตึง แล้วก็ผลที่สุดก็คืออาศัยก็คือยา เป็นยาคลายกล้ามเนื้อนะคะ แต่หลังจากที่ได้เข้ามาในแพทย์วิถีธรรมก็มาศึกษา ยาเม็ดที่สองอะค่ะ การกัวซา ก็เลย ใช้การกัวซานะคะ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งอะค่ะ ที่ตัวเองมีปัญหาเรื่อง บ่าคอตึงในขณะที่พอจะลุกขึ้นจากที่นอน มันรู้สึกปวดแล้วก็ตึงมากเลย ก็เลย เราเรียนรู้ยาเก้าเม็ดการกัวซาแล้วนะคะ ก็ มีอันนี้ค่ะ ก็คืออยู่บนที่นอนใกล้ๆที่นอนนะคะ ซึ่งเราก็เลย เหมือน รู้แล้วอะค่ะว่าเรากัวซาแล้วเราก็จะหายนะคะ ก็ทำการกัวซาทันที หลังจากที่กัวซาแล้วเนี่ยไม่คิดว่ามันจะแบบ โล่งแล้วก็ดีมากเลยค่ะ เพราะว่า ตัวเองก็จะกัวซาตั้งแต่ที่หน้าแล้วก็มาบ่าคอตึง ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่า เราใช้ยาเก้าเม็ด เม็ดที่สองการขูดพิษเนี่ย คือมันมันดีมากสำหรับตัวเองอะค่ะ เพราะว่า ไม่ว่าจะไปที่ไหนอะค่ะ ก็จะมี ไม้กัวซาไม้ขูดเนี่ยพกติดตัวไปด้วยในรถก็ถ้าอย่างรถติดนานๆหรือไม่ก็ มีภาวะความเครียดจากการขับรถก็นั่งขูดไปแล้วมันก็จะเบาแล้วก็โล่งมากเลยอะค่ะก็เป็นอะไรที่ว่าคือเราเป็นหมอมาเป็นหมอดูแลตัวเองกันดีกว่านะคะซึ่งเราไม่ต้องพึ่งยาเลยนะคะการใช้ยาเก้าเม็ดของท่านอาจารย์นะคะเป็นอะไรที่วิเศษสุดนะคะทุกหายฉับพลันเลยค่ะ ส่งการบ้านเท่านี้นะคะสาธุค่ะ
อนุโมทนากับพี่นิค่ะ พี่นิได้ทดลองใช้หลายเทคนิคเลยนะคะ แต่ละเทคนิคก็สามารถนำมาแบ่งปันได้นะคะ ว่าได้ผลนะคะ แม้ คือเป็นการเลือก เป็นการเลือกตามเหตุปัจจัยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ มาแบ่งปันอีกเทคนิคหนึ่งว่าใช้แบบนี้ก็ได้ผลนะคะ ก็อนุโมทนาด้วยค่ะ ต่อไปเป็นคุณครู วิไลวรรณค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวรอท่านสักพักนะคะ เปิดกล้องได้ไหมคะ ถ้ายังไม่มาก็จะเป็นอเพนสีก่อนนะคะ
ถึงคิวแล้วใช่ไหมคะคุณรู้
ค่ะ เชิญ
ค่ะค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะคุรุค่ะ เจริญธรรม